สวัสดีครับ ท่านที่เข้ามารับชมคลิปทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็แกะเหรียญรุ่น3ครับ หลวงพ่อกวย วัดโฆสิตาราม ออกจากการเลี่ยมกันน้ำนะครับ เพื่อที่จะเอามาทำคลิปให้กับทุกท่านได้รับชมกัน สำหรับเหรียญรุ่นนี้นั้นนะครับ การทำปลอมเลียนแบบนั้นรู้สึกว่าจะใกล้เคียงมากที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นการพิจารณาเราก็ต้องพิจารณาในส่วนของความเก่าเหรียญครับ แล้วก็ความคมชัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นสายต่างๆนะครับ หรือว่าเม็ดผดเม็ดกากครับ ที่เกิดขึ้นบนพื้นผิวเหรียญนะครับ ผมจะใส่เลนส์เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ทุกท่านได้ดูในส่วนของรายละเอียดบนพื้นผิวเหรียญนะครับ จะไม่ชี้ตำหนิให้กับทุกท่านได้ชม เพราะว่าการชี้ตำหนินั้นก็มีหลายท่านครับได้เอามาชี้ตำหนิทำคลิปให้ทุกท่านได้รับชมกัน ซึ่งผมจะให้ดูในส่วนของรายละเอียดความเป็นธรรมชาติพื้นผิวโลหะนะครับ แล้วก็ความคมชัดครับ ผมจะใส่เลนส์เข้าไป มาครับ ทีนี้ผมจะพาทุกท่านไล่ดูในส่วนของธรรมชาติบนพื้นผิวเหรียญนะครับ ว่าความคมชัดเป็นแบบไหนนะครับ นี่คือใช้แสงธรรมชาตินะครับ ไม่ได้ใช้ไฟส่องครับ ให้ดูเม็ดกากเม็ดผดนะครับ จะเป็นเม็ดที่คมครับ ถ้าเอียงหาแสงครับ ก็จะมีเส้นวิ่งบริเวณนี้นะครับ เส้นเล็กๆ แต่สำหรับเหรียญนี้นะครับ มันมีผิวรมดำเก่าคลุมไว้อยู่นะครับ แล้วก็พื้นผิวนั้นอาจจะมีความเป็นผิวหิ้งนะครับ ที่มีฝุ่นมาเกาะอยู่ ก็ทำให้บดบังในส่วนของเส้นสายต่างๆ ครับ ให้ทุกท่านดูลักษณะใบหน้าหลวงพ่อ ใบหูนะครับ ใบหูก็จะมีความลึกนะครับ ความคม เหรียญนี้นะครับ ผมว่าเป็นเหรียญที่แท้ดูง่ายนะครับ อยากให้ทุกท่านดูธรรมชาตินะครับ ความคมชัด ครับ เวลากล้องมันซูมได้ชัดๆ ก็จะเห็นเส้นนะครับ เส้นวิ่งบริเวณนี้นะครับ ครับ มันจะวิ่งลักษณะคล้ายตัววีนะครับ นี่ครับ มันจะมีเส้นวิ่งมาตรงนี้ แล้วก็วิ่งขึ้นเป็นรูปตัววี มันจะมีหลายเส้นนะครับ เส้นเล็กมากนะครับ เส้นตัวนี้เป็นเส้นลวดเล็กๆ ครับ ถ้าครับเอียงไปอีกมุมหนึ่งก็จะเห็นลักษณะคล้ายกับเส้นเล็กๆ ไขว้เป็นกากบาทอยู่ นะครับ มือไม่นิ่งมันก็ไม่ค่อยจะคมชัดนะครับ นี่ครับ ให้ดูเส้น ตัวนี้จะคมมากนะครับ นี่เป็นเส้นวิ่งคล้ายกับเข็มปักเข้าไปในยันต์นะครับ อันนี้คือธรรมชาติของเหรียญที่มีความคมนะครับ ครับ ให้ดูตัวอักษร นี่ครับ เส้นสายต่างๆ ครับ ตรงใต้บริเวณนี้นะครับ จะเป็นเส้นคมชัด ครับ เส้นวิ่งตัวนี้นะครับ วิ่งมาหาสระโอ นี่ครับ เป็นเส้นเล็กๆ นะครับ แต่ว่าเมื่อเราส่องดูแล้วจะมีความคมชัดมาก นี่ครับ เม็ดผดต่างๆ ครับ อยู่ใต้ นะครับ เอาแสงธรรมชาตินะครับ ให้ทุกท่านได้ดูผิว ความเป็นธรรมชาติของสีผิว ผดเม็ดกาก มีความคม นะครับ ถ้าเราส่องดูนะครับ ก็จะเห็นเป็นเสี้ยนเยอะมากนะครับ เสี้ยนเส้นเล็กๆ ครับ บริเวณนี้คล้ายๆ กับเป็นฝอย เส้นเล็กๆ เป็นกลุ่มอยู่บริเวณนี้ครับ จากหัวเข่าหัวข้อวิ่งมาแถวๆ นี้นะครับ จะมีเส้นเสี้ยน เป็นฝอยเล็กๆ วิ่งเป็นกลุ่มลงมา ครับ แต่ว่าของปลอมนะก็รู้สึกว่าจะทำได้ใกล้เคียงมากนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ จะมีเส้นวิ่งครับ จะมีเส้นลักษณะวิ่งโค้งครับ โค้งมาหาขอบครับ บริเวณนี้ครับ ซึ่งมันเป็นผิวรมดำคลุมไว้อยู่นะครับ ก็จะทำให้ไม่ค่อยเห็นชัดนะครับ แถวๆ นี้จะมีเส้นลักษณะวิ่งโค้ง โค้งเข้าหาขอบเล็กน้อยนะครับ ให้ทุกท่านดูความคมชัดนะครับ ลักษณะใบหน้าใบหูนะครับ ครับดูความคมครับในร่องใบหูนะครับ ก็จะมีเส้นเสี้ยนวิ่งครับ หูมีความคมความลึกครับเส้นเสี้ยนอยู่ในร่องใบหู นี่ครับ กับหูเหรียญนะครับ ก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านดูธรรมชาติพื้นผิวนะครับ ก็คงจะไม่ชี้ตำหนิมากนะครับ ก็จะชี้ให้ดูเป็นบางจุดนะครับ ครับ เส้นวิ่งลงมาหาสระโอ ครับ เส้นนี้ ครับ ตรงนี้ก็จะมีเส้นแตก วิ่งเส้นเล็กๆ นี่ครับ ดูธรรมชาติเป็นหลักนะครับ ความคมธรรมชาติ เดี๋ยวผมจะลองกลับเหรียญนะครับว่า ครับ คือธรรมชาติของพื้นผิวบริเวณนี้ครับ ข้างศีรษะหลวงพ่อครับ จะมีเส้นวิ่งโค้งเล็กๆนะครับ วิ่งครับ ลักษณะของหูเหรียญครับ ให้ดูใบหน้าของหลวงพ่อชัดๆนะครับ ดูไม่ยากนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อกวย ครับแต่ว่าของปลอมครับก็ มีความใกล้เคียงมากนะครับ ดูความคมชัดไม่ออกจะดูยาก ครับเส้นวิ่งไปหาสระโอ ครับเม็ดผดเม็ดกากนะครับมีความคม นะครับสำหรับด้านหน้านะครับก็คงจะให้ดูเท่านี้นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหลังสักนิดหนึ่งครับด้านหลังก็ไม่มีอะไรมากนะครับครับก็ให้ดูพื้นผิวนะครับสำหรับพื้นผิวด้านหลังนะครับซึ่งจะไม่เป็นผิวเรียบนะครับ นี่ครับ ครับตรงนี้ก็จะมีเส้นเล็กๆวิ่ง เห็นเป็นลางๆนะครับไม่ใช่คมชัดสักเท่าไหร่นะครับตรงบริเวณนี้ จะวิ่งในแนวนี้ครับ สำหรับตามร่องยันนะครับแถวๆพื้นร่องยันเนี่ยก็จะมีเส้นเสี้ยนเล็กๆวิ่งเล็กมากนะครับเป็นเส้นเสี้ยนที่เล็กมาก คล้ายๆกับเส้นฝอย นะครับ จะเห็นเป็นเส้นเล็กๆ ครับส่งให้กับท่านได้ดูกันชัดๆนะครับลักษณะพื้นผิว ครับธรรมชาติของพื้นเหรียญ ความคมชัดของเม็ดต่างๆนะครับตัวอักขระ ครับเดี๋ยวมาดูขอบข้างกันนะครับสำหรับฝั่งนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับขอบข้าง ครับก็จะมีขีดในช่วงนี้นะครับ 2-3 ขีดเป็นขีดใหญ่ๆ นะครับ ตรงคำว่า โฆสิตาราม นี่ครับ แถวๆนี้นะครับจะมีขีดเป็นบั้งใหญ่ นี่ครับ เพิ่งแกะออกจากเลี่ยมนะครับ ก็เลยทำให้ ผิวรมดำในขอบหลุดออกนะครับ บางจุด เพราะติดอยู่กับแกนพลาสติกเลี่ยม 40,000 เหรียญนะครับ กับหลังหนุมานอีก 20,000 เหรียญครับ ก็ไม่แน่ใจว่า 60,000 เหรียญนี้มีตัวตัดกี่ตัวนะครับ หรือว่ามีตัวตัดแค่ตัวเดียว ก็ให้ทุกท่านได้พิจารณาดูนะครับ นะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับ ฝั่งที่หลายๆ ท่านบอกว่าเป็นจุดชี้ขาดนะครับ สำหรับขอบตัดเหรียญรุ่นนี้ ตรงบริเวณนี้นะครับ ก็จะเป็นลักษณะเป็นฟันเฟืองร่องตัดนะครับ ครับ จุดที่บอกว่าเป็นจุดชี้ขาดคือตรงนี้นะครับ บอกว่ามีติ่งเนื้อนะครับ เป็นติ่งเนื้อนูนเล็กน้อยนะครับ แต่เหรียญนี้ก็ไม่ชัดนะครับ ไม่ค่อยชัด ผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวนี้หรือเปล่านะครับ มันจะอยู่ตรงกับข้อศอก คงจะเป็นจุดนี้นะครับ ที่เซียนหลายท่านบอกว่าเป็นตัวชี้ขาดนะครับ ว่าแท้ไม่แท้ครับ หรือว่าจุดนี้ครับ มันจะมีลักษณะคล้ายๆ กับเส้นนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ ไม่ใช่ว่านูนมาก ครับ แต่ตัวนี้จะชัดหน่อยนะครับ ครับ มือก็ไม่ค่อยจะนิ่งนะครับ ก็เลยทำให้กล้องนั้นไม่ค่อยโฟกัสให้เห็นกันชัดๆ ครับ ตรงคอเหรียญ คอตรงนี้นะครับ ก็จะมีอยู่สองเส้น เป็นเส้นขีด จริงๆ แล้วมันก็มีหลายเส้นครับ แต่ว่าที่ชัดๆ ก็มีอยู่สองเส้นนะครับ ที่โดดเด่นกว่าเพื่อน นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีเส้นเล็กๆ วิ่งอยู่หลายๆ เส้น ครับ ฝั่งนี้นะครับที่หลายๆ ท่านบอกว่าเป็นจุดตายนะครับ จุดชี้ขาดในการพิจารณาเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ ครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีอยู่สองขีดครับ แต่มองอีกมุมหนึ่งนะครับ ก็เหมือนจะเป็นขีดเดียว ขีดใหญ่ๆ นะครับ มันก็แล้วแต่ใครจะมองนะครับ นี่ครับ ถ้ามองให้เป็นสองเส้นก็เป็นนะครับ ถ้ามองให้เป็นขีดเดียวก็เป็น นี่ครับ ตัวนี้ก็จะมีขีด คล้ายๆ กับว่าสองเส้นคู่กัน แต่ไม่ค่อยชัด ครับ เส้นนี้นะครับ ที่ผมเข้าใจว่าเป็นเส้นที่เซียนใช้เป็นจุดชี้ขาด ครับ ที่บอกว่าเป็นลักษณะติ่งเนื้อนูนขึ้นมาเล็กน้อยนะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับ นี่จับจนเงาวับเลยนะครับ ตรงนี้ครับ ก็คือตรงขอบฝั่งนี้นะครับ ขอบตรงส่วนนี้นะครับ จะมีลักษณะเป็นบั้งๆ เป็นฟันเฟืองนะครับ ก็ให้ทุกท่านดูพิจารณาดู 60,000 เหรียญนะครับ จะใช้ตัวตัดตัวเดียวกันครับ เป็นไปได้หรือนะครับ ก็ให้ทุกท่านลองพิจารณาดู นี่ครับ ซึ่งจะเป็นลักษณะเป็นร่องขีด หลายๆ ขีด เป็นบั้งๆ จับจนเรียบหมดเลยนะครับ ตรงหูนี้ก็เช่นกัน ครับ ให้ทุกท่านดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของความคมชัดของเม็ดกากครับ เส้นสายต่างๆ ครับ ลักษณะธรรมชาติพื้นผิวเหรียญนะครับ ว่าความคมชัดเป็นแบบไหน นี่ครับ สองมุมนี้เห็นได้ชัดเจนนะครับ เส้นที่วิ่งแตกลงมาหาสระโอครับ แต่มันเป็นเส้นที่เล็กคมนะครับ ไม่ใช่ว่าเป็นเส้นนูนหนา นะครับ ลักษณะของตัวอักขระนะครับ ก็เป็นเม็ดตะปุ่มตะป่ำครับ ไม่ใช่ว่าเป็นผิวเรียบ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องขอจบคลิปลงเพียงแค่นี้นะครับ ครับ ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ มีโชคมีลาภ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ